สร้างกล้ามเนื้อกับลดไขมันสามารถทำไปพร้อมกันได้ไหมนะครับคำตอบคือได้นะครับ เพราะจริงๆ หลักการของการสร้างกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยครับก็คือการที่เรากินอาหารให้ดีและครบทั้ง 5 หมู่ในสัดส่วนตามที่ร่างกายเราต้องการ โดยเฉพาะโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตนะครับที่เป็นแหล่งวัตถุดิบสำคัญในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ และเราก็ไปทำ weight training นั่นแหละครับทำให้หนักมากเพียงพอที่จะทำให้กล้ามเนื้อเรามีการพัฒนาขึ้นมาได้ และในระหว่างนี้เราก็สามารถที่จะลดไขมันไปในตัวด้วยได้อยู่แล้ว เพราะว่ากล้ามเนื้อที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยครับก็คือเตาปฏิกรณ์ในการเผาผลาญไขมันชั้นดีของร่างกายเลย และเราก็สามารถที่จะไป cardio เพื่อลดไขมันในร่างกายได้ด้วยนะครับ แต่ก็แนะนำว่าไม่ควรทำ cardio ที่หนักเกินไปนะครับทำแบบเบาๆก็พอเพื่อเป็นการแบบดึงไขมันออกมาใช้ และสามารถทำให้เราลดไขมันไปด้วยในขณะที่เราสร้างกล้ามเนื้อได้นั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าพูดในเชิงของรายละเอียดไปอีกนิดหน่อยนะครับ ก็คือมันจะไม่ค่อยเหมาะสำหรับคนที่จะมาสายบิวแบบเอาไซส์ใหญ่ไซส์บึกเบิ้มเลยอย่างเงี้ยนะครับอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนที่เขาจะบิวกล้ามให้ใหญ่เนี่ยก็อาจจะควรที่จะโฟกัสไปที่การเสริมสร้างกล้ามเนื้อไปเลย คือกินให้เยอะแล้วก็เล่นให้หนักเพื่อให้กล้ามเนื้อเราฟื้นฟู และเมื่อเราบิวได้ถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว เราค่อยมา lean เพื่อให้เห็นความชัดเจนของร่องกล้ามเนื้อแบบนี้ก็ได้นะครับ ดังนั้นแล้วแต่เราว่าเราชอบแบบไหน เพราะถ้าเกิดว่าเราเลือกในแบบที่เราต้องการและเลือกที่มันตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์และเลือกให้มันเหมาะกับเป้าหมายเรา อย่างเงี้ยครับมันถึงจะได้วิธีการที่ดีที่สุด ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ